สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วย เรากลับมาอยู่ในสเปคเครื่องที่ไม่เกิน สองหมื่น ในงบที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็ม ผมขอเริ่มด้วย Pentium Gold แล้วกัน นี่คือ Pentium Gold ครับ G หกพันสี่ร้อย ปกติแล้ว Pentium Gold เนี่ยจะเป็น สอง core สอง thread แต่อันนี้คือ สอง core สี่ thread นะครับ คราวนี้ Motherboard ฮะ BIOSTAR เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม มันเป็นเมนบอร์ดราคาประหยัดนะครับ รองรับ Gen สิบเอ็ด แบบไม่ต้อง Flash BIOS แต่อย่างใด มีพอร์ต พี เอส ทู มีพอร์ต ยู เอส บี สามจุดสอง มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มีให้เพียงพอประมาณ หก ช่อง แล้วก็ Sound ห้าจุดหนึ่ง นะครับ พอร์ต แลน อะไรอย่างนี้ คราวนี้ตัวการ์ดจอนะครับ คือ Zotac GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti พระเอกตลอดกาลครับ RAM สี่ กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตครับ Output มี เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort แล้วก็ ดี วี ไอ แบบ Dual Link นะครับ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า Power Supply เป็น เอฟ เอส พี ครับ ให้มาเลยฮะ HV Pro ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus SSD เนี่ยจะเป็นขนาด สองร้อยสี่สิบ กิกจาก พี เอ็น วาย RAM นะครับจาก Kingston ตรงนี้ให้มา แปด กิก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเปค ซี พี ยู Z มันจะเป็นยังไงนะครับ Intel Pentium Gold ครับ หกพันสี่ร้อย Comet Lake Max ที ดี พี ห้าสิบแปด วัตต์ แสดงว่ามันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ สี่ เมก Cache สอง Core สี่ Thread นะครับ Mainboard BIOSTAR เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช Memory แปด กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ แบบ Single Channel แล้วก็กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti จาก Zotac ครับ ตัวนี้ไม่ต้องต่อไฟเลี้ยง ไฟว์ เอ็ม อันนี้ที่ test อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ปรับต่ำนะครับ สังเกตดูว่าการ์ดจอจะวิ่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แต่เฟรมนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับ อ่ะ อย่างนี้ฮะ ถ้าตอนขับรถก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะ สี่สิบ ห้าสิบ เฟรม ปรับต่ำนะครับ ที่ Full เอช ดี ใครอยากอัปเกรดก็อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ พี่ขอ test ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ห้าสิบ เฟรมครับ อาจจะมีกระตุกบ้างบางช่วงบางตอนก็อย่างที่บอกครับตามราคาของมันนะครับ ถ้าคนเยอะๆอาจจะโดดกว่านี้ เอาละนะครับ ประมาณนี้นี่คือ ไฟว์ เอ็ม test ให้ดูคร่าวๆพอเอาเป็นแนวทางพอว่ามันเล่นได้ เดี๋ยวเราไปดู Battlefield V กัน พี่จะเล่นแบบ Multiplayer แล้วกัน สีเขียวอุณหภูมิของการ์ดจออยู่ที่ สี่สิบสาม องศา Memory กิน แปด กิก แรมเครื่องกิน หก กิก ซี พี ยู ห้าสิบเจ็ด องศาทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเวลามัน full load หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอุณหภูมิมันไม่เกิน หกสิบ ถือว่าเย็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น Full เอช ดี เหมือนเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Advanced ตรงนี้ปรับ Low นะครับ ประมาณ หกสิบหก เฟรมครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ประมาณนี้นะครับ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมปรับ Low เฮ้ยโอเคนะ การ์ดจอ ซี พี ยู ทำงาน เก้าสิบเก้า ทำงาน ร้อย นะครับ ปล่อยเขาทำงานไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้ามันทำงาน ร้อย ฮะ อย่างเงี้ยถ้าเราไปลงไปบูบูกับเขาเนี่ย ก็อาจจะ drop มา ห้าสิบ เฟรมบ้างเป็นเรื่องปกติครับ หกสิบ เฟรม ห้าสิบ พี่ให้ range มัน โอ้โห พี่ให้ range มันอยู่ในระดับที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมแล้วกันสำหรับ Battlefield V ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมสำหรับ Battlefield V นะครับ พับ จี ครับ Player Unknown Battleground ครับ Full Screen Full เอช ดี เหมือนเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ แล้วปรับทุกอย่างเป็น Very Low ครับ ลงกันครับปะ เอ่อ นี่ไงปุ๊บลงพื้นกลิ้งมาแล้วครับ ทุกอย่างทำงานเต็มที่นะ การ์ดจอร้อย ซี พี ยู ร้อย การ์ดจอหลักเกิน เก้าสิบ ไปแล้ว เก้าสิบสาม นะครับ ซี พี ยู แปดสิบแปด ฮะ แปดสิบ เฟรม เก้าสิบ เฟรมฮะ เอ้ย โอเคนะ ลองก็เป็นแนวทางฮะ จะให้แบบมี smoke smoke ด้วยก็คงแบบไม่ไม่มีของอะเด็ประเด็นอะ อ่ะ ตามนี้ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU แล้วก็อย่างที่ผมย้ำไปอีกรอบหนึ่งฮะ มันรองรับการอัปเกรด อัพได้อัพครับ ถ้าไม่อัพก็ไม่เป็นไรครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ ครั้งหน้าฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วย มีข้อสงสัยตรงไหนอะไร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ